Got drunk off your love, and I lost myself again. You hit just like a drug. This time I won't let you in. You're playing with.
เฮ้ยพีวีมาดูหน่อยครับ เฮ้ยเพลงดี เฮ้ยบอยซี่คองโก โนชิโร่ ไออูเกนเหรอ โอ้ยผมพี่เดโบโอ้ยอูเกน เกนเว้ยเยวิเทอร์อบัตคำ
もう一回って言ったらもう一回
คองโก อ๋อแล้วไอลำหน้านั่นมันเรือฝรั่งเศสเนาะ ไอลำหน้าสุดเลยที่ผูกเปียอันนั้นบอยซี่เรืออเมริกาคองโกเรืออังกฤษ ฟอร์มิเดโบอังกฤษ เกนเยอรมันโนชิโร่ญี่ปุ่น แบ่งเป็น2วงมั้งเนี่ยดูจากธีมชุดแล้วอูเกน
先ほど
อ่าฮ่า ฟอร์มิเดโบนะครับโอเคยังคงเป็นเรือทองนะ แต่มันจะเป็นทอง2ม่วง4หรือทอง3ม่วง3วะควรจะเป็นทอง3ม่วง3นะเรือทองเนี่ยควรจะเป็นเรือทองเหมือนเดิมนะครับ ไม่ควรไป nerf นะโยตา อย่าให้กูเห็นอูเกนเป็นเรือม่วงนะ อย่าตีเลยนะ สวยมากสวยเลยเหมือนได้ skin หนึ่งเลยอ่ะสวยโคตร
私の歌声を聞けば。
สวยโคตรสวยมากๆสวยสุดๆ วู้ ดีไซน์ชุดไอดอลสมัยใหม่ วิเทอร์เป็นไหนวะสวยมากไอ้เหี้ยโคตรสวยข้างในเป็นลายสกอตนะอุ
この歌声と指揮官がくれた勇気があれば、
้ย เฮ้ยมุมกล้องโคตรดี
誰にも負ける気がしません。
มึง ที่มุมกล้องดีกว่า skin บาง skin อีกมุมกล้องโคตรดีจริงๆนะมุมกล้องดีมากดีไซน์ rigging สวยมากมึงสวยๆเลยสวยๆเลย มุมกล้องดีมากครับคุณดูรอยย่นรักแร้ตรงนั้น ไม่ต้องดมก็รู้ว่าหอม
アイドルの勝利を
คองโก
優雅に収めて当然ですわ。
เฮ้ยชุดสวยเลยเฮ้ยตอนแรกคิดว่าจะเฉยๆเฮ้ยไปมาสวยเว้ย เป็นแมว มีหางแมวมาด้วยหางนั้นมันติดตรงไหนอ่ะ แมวหรือเสืออ่ะไปว่าแมวไปก่อน ทีมนี้เป็นทีมอลิสเนาะทีมหนึ่งเป็นทีมของอลิสนะครับแน่ๆแหละเพราะว่าในอลิสมันจะมีแมวตัวหนึ่งใช่ไหมที่มันตัวใหญ่ๆ ยังไม่หมดนะ อันนี้เรือฝรั่งเศส
ちゃんからのシークレットプレゼント。元気いっぱいの
ทีมอลิสเลยเนาะ วงหนึ่งนี้คือทีมอลิสเลย สวยเหมือนกัน นี่ก็สวยดี คำสุดท้ายบอยซี่เป็นกระต่ายจริงๆด้วย อ่าฮ่าเฮ้ยอูเกนเป็นเรือฟรี อู้หู เรือฟรี สบายใจแล้ว ลอยแล้วลอยลำแล้วกู เฮ้ย เชี่ยนั่นไงกีตาร์เบสคีย์บอร์ดเพลงล็อกชัวร์วงเนี้ย กูพูดเลย ไอ้เกียร์แม่งโคตรเท่นี่เกียร์ skin นะไอ้เกียร์คีย์บอร์ดนั่นคืออะไร <laughs> คีย์บอร์ดจะกลายเป็นอะไร <laughs> ตอบิโดอ๋อนี่เซตดอม โอ้ โหโคตรแฟนตาซีอ่ะ Idol Fest รอบนี้แม่งแฟนตาซีชิบหายมีห้องแต่งตัวด้วย เฮ้ยให้ดูเพลงเลยเหรอ โอ้ โห แนวที่คิดไว้เลย ต่อการ์ตูนเลนกำลังเสพทัวร์เชิญนะตัวเอง เฮ้ยเพลงแนวที่คิดไว้เลย เฮ้ย พี่แหวน วัด โอ้ยเฮ้ย ไม่มาเป็นบิวจริงด้วยมาเป็น skin โอ้ดิฟวิเดโบเป็น skin ธรรมดาที่ดูสวยนะ ชอบการสาดแสงจังเลยนะ เส้นผมก็ดู ไม่เป็นตังเมดีโอ้โห โอ้ โห เป็น motion ว้าว โอ้ว้าว คุณเราไม่ค่อยเห็นอูเก้นมุมอย่างนี้นะ ปกติจะมามุมเลิศๆสบายๆนะใครเอาอูเก้นมาลำบากวะไม่ถูกต้องนะอูเก้นต้องอยู่สบายๆเชิดๆนะโยตาเอาอูเก้นมาลำบากได้ไงวะที่คุณดูกรรมการแม่งวิ่งมาเฮ้ยกูเพิ่งรู้ว่ามันจูไม่ได้มีขาเป็นกิ่งไม้ <laughs> ขามันเป็นท่อนแล้วอ่ะแชทแม่งอีวอมันจู โอ้โหเย็ดเค พี่มึงอันนี้โคตรอันตรายอ่ะโอ้คุณพ่อครับโอ้โห ทำไม ถึงมี skin ว่ายน้ำอยู่ดีครับคองโก ทีนี้เราก็อยู่ในอดีตเมื่อ10 นาทีเหมือนกันก่อนแล้วเราอยู่ด้วยกันเลยทีนี้พีเตอร์ไม่มีใครอยู่โดดเดี่ยวแล้วอยู่ด้วยกันหมดเนี่ยแหละ เหี้ย skin คองโกมึง เหี้ยอะไรวะเนี่ยโคตรสวยทำเล่นไป ผมชอบรอยย่นกับรอยที่มันควรจะชุดว่ายเนี่ยอันนี้ชุดว่ายน้ำมันควรจะเป็นอย่างนี้นะแบบว่า รัดๆแล้วก็สีออกเงินๆหน่อยแต่ว่าจริงๆมันควรจะเป็นกางเกงขายาวปะอันนี้สั้นจู ต่อเชียร์ อินเชียร์ของน้องเรือฝรั่งเศสขาเบลเลอร์เลยนะพูดถึงอะเฮ้ยขาใหญ่เท่าหน้าเลยเฮ้ย เหี้ยขาเท่าหน้าจริงมี skin จริงๆป่ะเนี่ยไม่ใช่มาแบบเป็นพ็อปลอยๆนะเฮ้ยบอยซี่เมดน่ารักไม่ถึงมาเช็ดใต้โต๊ะวะทำไมไม่ไปเช็ดดีๆข้างๆโต๊ะ โอ้โห อันนี้โคตรสวย Private Code
履いてると思います。
เหี้ยสวยมากมึง นี่ดีไซน์โคตรเท่ เท่ชิบหายที่ข้างหลังนั่นเด็กถือของด้วยว่ะเหี้ย shopping time เฮ้ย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 ขอกอเลย เฮ้ย ยอกเหรอ skin ยอกเหรอตัวเอง นะกู stop ดูเลย ยอกได้ skin ว่ายน้ำ motion วัด ทำไมเยอรมันมาได้อะไรเยอะจังวะแผ่นเนี้ย5 ปีต้องมาแล้วนะตัวเอง อ่ะนะครับสุดที่ skin Light 2D 1 motion 3ปกติอีก4 Iron Blood กินไปแล้ว3ที่นะครับจาก8ครบรอบ5ปีกูจะได้เห็นไอออนปะเนี่ยไอออนออกโคตรเยอะ ชินาโนะจิ๋วในที่สุดหมดเซ็กไม่ใช่ไม่ใช่พีเตอร์ใจเย็นยังไม่ถึงอันนั้นต้องเปิด DLC เอาละนี่ชินาโนะจังน่ารักดึงเสื้อใครอยู่อ่ะ ดึงเสื้อร่างโตอยู่ปะเนี่ยนี่ชินาโนะจิ๋วน่ารักมีแก้มป่องด้วยเพราะปกติเราไม่ค่อยเห็นชินาโนะทำหน้าอื่นนะ ต้องมาดูร่างเด็ก โอ้ ยเขาชินาโนะกูว่ามึงหลับแน่เหี้ย ไม่ใช่ ASMR แล้วเนี่ย เฮียกล่อมนอน ASMR กล <laughs> เป็นเสียงชินาโนะกลอะ แบบ ASMR ชั่วโมงหนึ่งคือชินาโนะแม่งกลไปแล้วครึ่งชั่วโมง
Got drunk off your love, and I lost myself again. You hit just like a drug. This time I won't let you in. You're playing with fire, I'm the wild and I'm the prey. But this time I won't.